มาลงกล้องส่องกันนะครับเป็น พระผงปรกโพธิ์นะครับหลวงพ่อบุญใหญ่นะครับนะปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเป็นพระเครื่องเมืองอุตรดิตถ์นะครับที่เก่า น่าใช้พิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะดู เห็นไหมครับ สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเนาะนะครับเทียบเคียงอายุก็ถ้าเจอพระพิมพ์หลวงปู่สุขเนื้อหาอย่างนี้ก็แท้เลยนะครับเนาะหลวงปู่บุญก็เหมือนกัน เห็นไหมครับเพราะสองสี่เจ็ดศูนย์ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันนะครับดูเห็นไหมครับ ดูเนื้อหาความเก่านะคราบไขต่างๆนะครับ นะครับ นี่ นี่นะพี่นะ คราบไขต่างๆนะครับดูให้เป็นทับซ้อนนะพี่นะครับนะผมพยายามเน้นตลอดนะครับดูให้เป็นทับซ้อนกันเห็นไหมครับ นะครับไม่ใช่เป็นปื้นเป็นปื้นหรือมากเกิดจากในเนื้อผสมมาตั้งแต่ในเนื้อไม่ใช่นะครับแต่เกิดการทับซ้อนกันเห็นไหมครับ ดูตามผิวนะครับน้องนี่ ดูนะครับขนาดพิมพ์ไม่สวยนะครับพระโบราณและดูความคมของหน้าตาไหมครับ ของติ่งเห็นไหมครับเนาะ พยายามทำมันต้องมีความคมนะครับผมนี่ นี่นะครับผม นี่นะพี่นะครับ พระเก่าดีครับพิธีใหญ่นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้คลาสสิกมากนะครับเก่าจริงนะพี่นะ เก่าจริงไม่จกตานะครับผมนี่ นี่เนาะ พี่นะครับก็สำหรับใครที่แบบไปเจอจะได้รู้ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะนะครับก็น่าใช้เหมือนกันพิธีใหญ่นะครับเนาะ เขาบางคงไอ้บางสายก็ว่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงพ่อจงอะไรก็มาร่วมเสกนะครับเพราะท่านเป็นสหธรรมิกกันนะครับแล้วก็มีเกจิอื่นๆหลายๆท่านด้วยนะ นะครับสำหรับพระ รุ่นนี้พิมพ์นี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนั่นแหละที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเราเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจนะครับในการหาพระ ใหม่ๆมารีวิวรับชมด้วยกันนะครับผมนะขอบคุณครับสวัสดีครับ